นามันทุ ลานตนานตยันสานอม อาภิวันทานาบาทอาหัง คาลาวะไว คุณแก้วหน่วยสาม เมืองนาต่อแต่นี้สิสืบต่อคำก่อนเวสสันดรสาดกยกนิทานจะสอน ทานสะพรกันจบทวน หิมาพานก็ได้วานเทศนาเกียงแล้วค่อยสิแลตอนนิทาน ทานาขันกาวตานนิทานภาคโพธิสัตว์ประเพณีของวาดภาคบุหันแต่เดิมเขา อาตมาสิจาเวา จะสำเนา สิอ่านตามนิทานภาคขอสิขอเว้ากล่าวแถลง ตอนนี้นั้นผู้สดีหูแจ้ง ปาลมเล่าสุนิสา จากกับนางมาที่ขวัญเจ้าห้ามให้ทางให้ มาสงสารบุตรีไทย มาที่นางลูกของเมียแพงเอ๋ย โอ้ยเอ๋ยอยู่น้ำกันแท้แท้ สั่งสีให้เจ้าล้วนนี้ เวสสันดรวานีคนเก่งกะทำทานสั่งเหล่ามีคนพานก็กำทำให้ ของบ่ตายสั่งสิได้พางทางเจ้าห้ามห่างดอกห่างหวัง อันหงทานเจ้าได้ตั้งสร้างก็ย่านเพพัง ย่านบ่ยังพอมี สิ่งของทองใส สุดสายใจจางแม่นเว้นยังของเว้นอย่างน้อแต่ปางก่อนเจ้าเคยลามเคยนอนอยู่บนผาสาทกวางสนมหุ่มแกงไกว ทุกทั่วบ้านเขาย่อยงสรรเสริญคำเอ่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้าสิเดินกลางพายภาคนาครบังไว้ ยาสิไปทุนเจ้ากุ้งสนใสลองเบิงบางที่ลาโทษให้ยังสิได้นางนาคร นะ ตอนนั้นทุนสดีไปว่อนไหว หลายที่บ่เตืองต่อของงูโทษดูกไว้ตาสายกับบ่เลียว ผู้สาดีจึงกาบเกี่ยวลงมาจากหอปาง จากกับนางนุ่งขานแม่มาที่ทั้งสาอื่น สุดที่กืนลงใน สุดข้างคออยู่จอลอ มาที่ แม่ขอพ่อบ่ได้สิจำให้เจ้าห่างกัน ตอนนั้นพอถึงวันสีจรดันเดินภัยของเผาเวนกับลูกแก้วทั้งนางลามิงมาที สีนี้ไก่นาครกวงไปอำลาพญาพอ ขึ้นสู่หอพระเจ้าแล้วก็เลยเข้ากามถวาย ว่าเจ้าอย่ามีขอให้ทอเด้อพอสนใส ลูกสีไก่ให้พอมีความสุขนางนาครคอยตัว มา มาที่ปุ่มไฟน้ำไปอำลาพญาปู ว่าปู ลูกนี่อยู่บ่ได้สิตามก้นเจ้าเผาพวง ขอให้ผู้ยาไร ตุ้มภายในนาครพันปีในสงสารกายามีคำหอน สนใสขอหลานน้อยของนาครแทนบัวมาที่ย่อยกนิ้วไหลวันไหวกามถวาย ว่าปู โอ้ย โอ้ยบุญหลานหน่อยบ่ คอยอยู่ของนาครย่านมันเพพังสาบ่ถึกใจพระองค์ท่าน โอ้ปู่เอ้ยย่านขับหลานหนีสามบ่เดียวน้ำพ่อไง ประสานหลานกับลูกไผ่สิเอาไว้เฮ็ดอีหยัง ตั้งแต่พระเวทเจ้าเป็นลูกเกิดกับอกพายังขับหนีเมืองบ่หวังน้ำพอดี ส่วนใสเจ้าน้ำตาพังยังบ่อยู่ ลูกสะใภ้ เว้าเสียดปู น้ำตาไหลยาวยาวเศร้าอุ้มก่อนแต่ลาน น้อยการงจากหันไปลาเม บุษดี อันต่างคนต่างสีโสกีให้ น้ำกันได้เหินห่างแนวสีไก่กันนี้เต็มที่ทั้งสองฝ่ายยายเอ้ยคนบ่ตายสั่งสิได้อ้างหน้าสิเป็นบ้าพวงละเมือง ปุสดีจนว่าเกิดข้านิ่งลูกและหลานห่างจางสิเป็นแนวใด บาดภาคเวียงวังแล้ว ขี น้ำดี คิดน้ำแก้วกันหาสาลีลาศาสตร์บ่มีหมอนบ่พร้อมสินอนข้างอยู่วางดีนะ เจ้าเคยกินของสมวันข้าวต่ำแต่อย่างคำมือ ยามเจ้าพักภาคบ้านสิหาได้ดอกแต่ใส มีแต่ผลมากไม่ก้อยเผือกมันแสงไปสิจัดแจงหาแต่งผ้าถวายไทย มาเดือใจ กูเดี กำเป็นมีสั่งสิพาลูกอ่อน เวนอย่างนี้มาเล่นตองสะอ่อนโอง อังมานุ โอ้ ยนอม นานผู้สดีจนวางเกิดคานิ่งลูกและหลานหางจังสีเป็นแนวใด บาดภาคเวียงวังแล้ว ขีน้ำดี กินน้ำสองหลานแก้วนั่นดีหลายหายเฮียง สองกันหาสาลีเจ้าสิตายในลานเหล่าเข้านี่ยาบ่เห็นฮอดมือเศร้าจึงเลือกเป็นจะแจ้งแพ้พาน เปิดผ้าคันทำทานกูสู่แนวบ่เดือคาง ลาลงปางท้องกวางน้ำตานางกะลูลัง โอ้ ยผู้สดีนวลนาง น้ำตาไหลลังย่อยเป็นปุ่มเจ้ายาวลง ผู้สดีน้ำตาหงกะน้ำทรงทั้งลานหอดมือเศร้าเวสสันดอนนางคานขี่รถยนต์เทียมมา พวกญาโจกีขาเดินตามมาหล่นลางนั่งอยู่ตามหนทางยกมือขึ้นบึน บึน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 ขอถ่ายตลอดทาง มีคนหลายหมู่บ้านแต่มาลาดประสงค์ขอ พระองค์ย่อทำทานบ่ให้ยังเหลือข้าง อาสาในมา เงินตาและผ้าพรลดและล้างบ่ได้ข้างประทานให้คู่สู่แนว จังว่าในตอนนี้ก็หากจบลงแล้วสองร้อยเก้าภาคาถา ง ทานะขันจบลงกาตั้งแต่พอเพียงนี้เอวังที่ตนขาอาตมายกไว้นี่สากรฟังอาจารย์องค์อื่นเพิ่นสิเทศนอต่อสอนภาวันคอย เสียไว้ลงนั่นละนะสาร ทา ยุ ถือว่าจบลงในการทานาขันเนาะ ถ้าว่าอาตมาเทศบ่มวนก็ขออภัยนำเด้อนำญาตินำโยมเนาะที่ติดตามฟัง เทศมาตลอดเนาะเออหวังว่าสิเป็นข้อคิด ในเรื่องพระเวสสันดร ตอนพระนางมัทที หนีจากนครเนาะคือว่าพระเวสสันดรท่านนี้แหละ หนีจากนคร เพราะว่าพระเวทนี้ท่านสร้าง สร้างแก้วคูบ้านคูเมือง ประชาชนก็ถือ ขับซอ นินทา จะเป็นอะไรพระเวทนี้ออกจากเมืองไปอยู่ป่าเนาะ เอา ถ่ายสุดกะ ขอให้ผู้ฟังเนาะจะมีความสุขความเจริญเด้อสุขกายสุขใจขอเจริญพร